สวัสดีครับพี่น้องไม่ยังกินน้องบัดนี้เนาะ
มันยากเนาะ ขุดกับปูค่ะพี่น้อง ขุดเมื่อวานนี่ได้น้อยเดียวเอาใหม่แล้วแบบนี้
ไปไป มันตื้มกัน
เนาะ
ไป
เวลาอย่างระวังนะลูก พ่อหาบะหูใหญ่ๆเด้อ
ครับ
มามา
เอาลงให้เมียขุดวันนี้เด้อ
เอายืนยืนยืน ระวังตอเฟืองทางมือตา
โอ้ยผักกระแยงเหมือนที่มันก่อนซ่อนหอมเลย
เออนี่นี่หูนี่ใหญ่อยู่
หอมหอมผักกระแยงอยู่ตรงหน้ามันเป็นอย่างนี้เลย
เออมาพี่มาพี่
พี่นะ ย่างไปใส่บัดดิ
อืม
เอาเบิ่งแม่ขุดกับปูเนี่ยเนาะ
มานี่มานี่มานี่
เป็นบ่อยากมาเด้
โอ้หูใหญ่ใช่ต้น
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเห็นท้ายกล้องเราไปแล้วพี่น้องมัน
โอ้ยมาแม่
ต้องเข้าไปจัดการคนหน่อยก่อน ว้าวคือจิเลือกแต่หูนี่
อืมเลือก
ว่าไงพี่น้องมึงหูกันแม่
ป้ายังไม่ได้ฮอดเด้อ
เนี่ย คนพี่น้อง เลือกใครดีหูนี่
ขุดลงอีก
เอาคนหน่อยพร้อม แล้วนี้ จับคนหน่อยไว้นำพี่น้อง
แม่มันจะมีกบป่ะล่ะ
เอาไว้พอจะตะวันเลย
โอ้ยบ่แน่ได้ขุดกระปูมันจะมีกบนำได้
อืม นี่ลูกนั่งลงนั่งลงนี่เจ้า อันประวันเพิ่นไปรับจ้างเกี่ยวเขา ว้าสุดดำเสียม
อืมเห็นแล้ว
เห็นอะไรสิให้พี่น้องเบิ่งแหน่มันอยู่จังได
อืม อืม
อืม เอา พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่น่ะ บักเลิกๆหนึ่งเห็นบ่ อ่า เอาโชว์กันไหม
อืม
ตัวแรกแหกหมานของมื้อนี้
ตัวแม่ตัวนี้
โชว์ดู
อืม
จะเอ
ตัวสนี้ก็โอเคจังพ่อแล้วมันตังเลิกพี่น้อง
อืมตัวใหญ่
ปูหนีบอีไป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 เจ็บหลาย
<laughs> โอเค
เออ
ยังหาพี่น้อง
หอมผักขะแยงเลย
นี่ว่าคอยหอมผักกระแยงหรือเปล่า
อืม คอยบ่มักไรมันจะสลัด
อืม
มันจะสลัดมันจะสลัด
ดูพี่น้อง
เห็นอีกแล้ว
เห็นนี่แล้ววะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว นี่นี่เบิ่งกระปูให้แม่ด้วยนี่ นี่นี่นี่ เห็นแล้วนะ อืม อึ๊บอึ๊บ อืม
ถอยออกมามีถึกดำเสียมแม่ อืม ก็มีน้ำแม่นั่น
อืม
อืม พี่น้อง คูต้องไปน้ำแตกรั่วเลย
มีน้ำแบบนี้แหละ
อืมนี่ลูก
อย่าไปเทของอีแม่ถิ่มเด้อ
ลงดูพี่น้อง อันเดเสียงมัน แม่นบ่
จากบุ้ง
คือเสียงคือแต่กรอบกรอบกรอบแกบอยู่
เสียงหินแห่
ผู้ถือขู่พี่น้องผู้ถือขู่ เบิ่งผู้ถือขู่ มาหน้างงเลยมันหยังน้อของอีแม่เฮ็ดเอาหยังน้อก็สิว่า
อืม อืมทุกคู่ทุกคู่
ปากกระแยงให้มันบ่อึดเนาะพี่น้อง
หอม
เห็นไปแม่ตัวนี้
หมดแล้ว
มาพี่น้องมาขุดกับปูกันโอ้
สวยงาม
ตัวใหญ่ดีพี่น้อง
อันนี้มันบอกไว้เลยเด้อพี่น้อง มันให้บ่าวเพชรถ่ายกล้องให้เด้อมันบ่ได้ให้เราขุด ไม่ใช่ว่าอะไร ค่อยถ่ายบ่เป็น ให้เราถ่ายให้แล้วมันตั้งนิ่งพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง เป็นไดพี่น้องพ่อกับลูก <laughs> สวัสดีจ้า
นี่น้ำได้เพื่อยางอ้อมไปผลมีน้ำ
เออ มึงน้องมาหน้าครับพอนะจ้าเป็นไดพี่น้อง ให้มัน
มันมีน้ำมันมีน้ำยางอ้อมไปทางมันบ่มีน้ำ
มา ไปไปไป เอามา ครับครับครับ
เละอู้ผักขะแยง
เอากระแย่งจะสะอ่อนนี่ดิพี่น้องเลย ไปพี่น้องเฮา ตรงหน้าน้องมาหน้าไปนั่ม พอเราไปแม่
พอแล้ว อืม อืม
อุ้มลูกน้ำ ทายพี่น้องเบิ่งน้ำได้หรือที่แม่
อืมได้ อืมค่ะ อืมกำลังพอดีกินสับนี่ โน่นนี่อีก อยู่น้ำกัน อืมคู่เขียด เขียดตัวไปแล้ว
อืม เดี๋ยว
อืม ไปแล้ว เขียดแป้งได้ได้
ลมไวๆยามแลง เบิ่งน้ำกันเลยพี่น้อง งานเสียงวันแล้ว
อืมสับแล้วบน โอ้สับแล้ว
ใส่
อืม
สับแจะเลย
มันเรื่องเรื่อง
เออมันเลียง
อืม
โอเค บรรยากาศ
อืม
โอ้ตัวใหญ่พี่น้อง
นี่ค่ะพี่น้อง ตัวแม่ด้วย
อืม ก็ต่างว่าพาพ่อแม่พี่น้องมาหายางเหรียญยามมาแลงพี่น้อง มาสูดอากาศดีๆยามมาแลงครับผม เอาเพียก็มาเก็บคลิปบรรยากาศน้องม่อนหาปู่กับน้องมาหน้าสู่พี่น้องเบิ่ง ได้บ่แม่
ได้อยู่ค่ะตัวหนึ่ง
โยน เบอ เอาพี่น้องเพิ่นก็หาไปจังซั่นล่ะพี่น้อง เอา ก็พอพอว่านั่งเฝ้าอันนี้แหละพี่น้องเอ๋ย นะเพิ่นเต็มสูตร มานะ มันนะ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  พี่น้อง อี เพิ่นมาเล่นน้ำมันลุงส่งเพิ่นสวัสดีลุงส่งว่าซั่น ไม่ยังชอบมัน คือได้วิทย์เอาแบบนั้นบัดนี้ พี่น้องจำได้บ่มองนี่ที่เราเคยมามาเก็บผักกะแยงเนาะแม่เนาะ โอ้ตานี่มีน้ำหลายพี่น้องเลย ก็ได้ออกกำลังกายย้อนเนาะ ไอ้มวนมันฟังเสียงลมพี่น้องเลย
เออ
อิหยัง
กูนี่
ปูหนีบอีปีอีปีอีปีปูหนีบมือเพิ่น
อืม
อู
อืม้
ใส่ให้พี่น้องมึงกัน
บางมือนะสังเกตพี่น้องค่ะ
<laughs>
อืม
เฮ็ดหยังอีกบัดนี้ครับ
เก็บมะกอก ลองซีมมันก่อนเด้อถ้าบ่แซ่บบ่เอาเด้อ
ต้นบะกอกพี่น้อง นี่ต้นมันนะ ใบมันพี่น้องพี่น้อง มันเป็นไงแม่ เป็นไส้ต่ำแซ่บบ่
มันก็สมมันก็แซ่บอยู่ มันหนักหน่อยหน่อย
น้อยๆเนาะเดี๋ยวคล้ายๆผสมบูรณ์บ่
อืม
อันนี้ก็ เตาถ่านของพี่ชงเด้อพี่น้อง ใส่ เอาขึ้นมาเป็นแนวนี้
มันกอดกันพอ
เออ
อืม อืม มันบ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ย
โอเคมื้อนี้มื้อนี้มันอยากนั่นเนาะ
อืม
เอาพี่น้องมาเฮียนนะพี่น้องสภาพ ตั้งแต่
งามบ่
เท้าจดหัว
งามไหม
งาม
ฉันไป
อ่ะ
ฉันไปนอนอาบในทุ่งนามา
เอาเพิ่งดูได้ยังมาเต็มหลังรถเนี่ย
ฉันไปทำสปาทุ่งนามา
เพิ่นพากันนั่งหลังมาเลยเดี๋ยวเพิ่น
เนาะ
มันเละขี้ตมคัก
อ้าวนี่เด้ ลูกเขาก็ยังอ้างนี่เด้
ไอ้เนี่ย
มาแรงสิขัวกินนี่ กินกับตำหุ่งแมลงนี่พี่น้อง
อืม ครับ
แล้วกินแซ่บๆเด้อแมลงไปกินน้ำกัน กระปู ทำฟรีตำเออประมาณคุดเอง ฝีมือข่อยเองพี่น้อง ข่อยก็สิรีวิวน้ำเด้อนี่ ก็ได้บัวลอยไข่หวานพี่น้องค่ะ เขามาตลาดเขาก็แวะอันนั้นเลย เขาก็ได้อัน หมากลำไย
ให้ทองคำบ่
ห้องยังก็แล้วแต่ มักสมเขียวหวานพี่น้องค่ะ อย่างแซ่บเด้อนี่ โลละหกสิบบาทเด้ ลำไยห้าสิบ ได้หอยแครง กิโลหนึ่งโอ้ยเล็บมือสิได้ตัดออกแล้ว นี่แหละค่ะพี่น้อง นี่เด้แนวข่อยสิเฮ็ดแมลง ได้บักหุ่งหน่วยละห้าบาทสิบบาท นี่พี่น้องค่ะ ขัวกระปูตำบักหุ่งเริ่มแรง
อืม ของมักบ่เผ็ดคือตำหุ่งเนาะพี่น้อง
นี่แหละบักกะทินน้ำกินจะซื้อนะ
ขาดชะอมเนาะ
สิบบาท
อืมบ่มีชะอมให้ข้อยแหน่บ่
ได้มาพริก อันนี้แจ่วมะกอกไม่ค่าเพิ่นเอาให้
ขอบคุณเลยนะครับ ขอบคุณทางคลิปนี้ให้ใหญ่เราได้เบิ่ง
อันจะว่าหยังก็พักหยังก็ไอ้เพชร
ชะอม
เอ้าเขาซื้ออยู่ได้ เสียอีกแล้วบอก
อันนี้ผักอิหยังแต่ละอย่างมาเบิ่งดู
ผักหอมอันนี้ เขาซื้ออยู่ได้ผักคะนั่น
เอ
แต่ว่าในตู้เย็นก็มีอยู่บอกว่า
อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้
อ๋อนี่เด้นี่เด้พ่อ
ใส่ น่าของมากข่อยพี่น้องกินกับตำบักหุ่ง
นี่นี่นี่
เอาแม่ลาพี่น้องซะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพักผ่อนกับพี่น้องเมื่อย